อ่าสวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of the Rings Online แล้วก็อยู่ในมอเรียนะมอเรีย สำหรับภารกิจครั้งนี้ก็จะมาขุดแร่ นะขุดแร่ แร่นี่เป็นแร่ระดับที่ห้าป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ระดับที่หกมั้ง อันเนี้ย Supreme นะ เออเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่เป็น tier หก นี่จะมาขุดอันนี้ ขุดไปให้อีกตัวหนึ่ง อ่าเก็บ level craft นะเก็บพวกเนี้ย prospector พวกเนี้ยเป็นการขุดแร่ ก็ในมอเรียก็จุดนี้แหละเป็นจุดที่ drop ดีสุดแล้วเพราะว่ามันมี instance พิเศษให้เราลง เขาเรียกว่า Resource Instance ก็จะเป็น instance ที่ เจอพวก แร่นั่นแหละ ก็เรียกเป็น Resource นี่นะมีสองตัวนะประตูซ้ายประตูขวาลงได้สอง รอบ
We have seen naught of Durin's Bane. Be wary if you journey into Moria.
ซ้ายก่อน
We have little time to speak. Great events have been set in motion. If we are to find Mithril in Khazad-dûm, we will first have to deal with the orcs.
เวลาเข้ามา ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเลย
With lessons newly learned, the Iron Garrison cautiously seeks a local supply of ore within Moria to supplement their caravans.
cooldown กี่ชั่วโมงนะขึ้นเลยนะ นี่มันกี่โมงเนี่ย
Within the Red Horn Lodes, out of the sight of the orcs, they have discovered Tumen-Gar.
เอ่อ สามทุ่ม
With high hopes, they delve into this long-abandoned mine, being always cautious not to delve too deep.
สาม ทุ่มลบ ลบสี่ ก็เป็นห้า โมง เย็น ก็คือ reset ทีหนึ่งห้าโมงเย็นวันพรุ่งนี้ เราก็จะมาลงใหม่ห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ เนี่ยมันจะมีแร่เพียบเลยนะ แต่คือถ้าเกิดมันยังไม่ reset แล้วเราลงอ่ะก็ลงได้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีแร่ <laughs> เราจะเอาแร่ไงเพราะงั้นเราต้องให้มัน reset ก่อน นี่แล้วก็ล็อกไว้ เก็บชั้นนี้ก่อนแล้วกัน นี่แร่เรามาเอาแร่ คาสดุม คาซาสคานแร่นี่แหละ เก็บไปครับ เนี่ยเรา track ไว้แต่ว่าบางทีมัน บางทีมันก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันมันแบบแบบเอ่อมันมองเห็นเป็นสองมิติอ่ะที่เรา track ไว้อ่ะ ฝั่งนี้ทางตันแล้วมั้ง ต้องไปฝั่งนี้ต้องวนลงไปจากฝั่งซ้ายอันนี้มีสองทาง เก็บไปแล้ว อันนี้มีทางเดียวแล้ววนลง โอ้เอาให้ นี่ไงยิงโครมเลย ปั๊บปั๊บ ไปก่อนดีวะ ขวาด้วยถ้าจะ เอ่อใกล้กว่าขวาจะตันหรือเปล่าไปทางขวาแล้วเนี่ย ขวาตันไหม ขวาตัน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 เอาไม่ตันด้วยแม่งไม่ตันว่ะ ตันตันขวาตันครับโอเค ต้องลงซ้ายอีกแล้วครับ ขวาตันนะ เออลงซ้ายลงซ้าย มีทางนี้ด้วย แล้วแม่งแร่อยู่ แร่นั้นอยู่ทางโอ้ฝั่งนู้น นี้ทางลงเนี่ยงั้นเราไปเก็บฝั่งนั้นก่อนดีกว่า ไอ้ยา อันนี้คือทางขึ้นเมื่อกี้เราลงมา อันนี้ เออเนี่ย ว้าว ว้าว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  แล้วก็ไหนต่อ ข้างล่างแล้วลงล่างละ ไปลงล่าง เชิบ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  เชิบ ก็วิ่งไปครับ อย่าให้รอดหลุดรอดไปได้นะ เก็บให้หมด แหม มีไอเทมเรา อันนี้เป็นทางขึ้นเฮ้ยทำไมมันเจอทางขึ้นมา หรือมันต้องลงมาแล้วขึ้นไปอีกฝั่ง เดี๋ยวต้องขึ้นทางนั้นแน่เลย มีทางไปไหม อันนี้ก็มีทางไปโอ้ไม่ อ๋อนี่ทางตัน <laughs> โอ้ทางโคตรสับสนนะ แต่เมื่อกี้มีทางขึ้นไงเพราะงั้นทางนี้น่าจะเป็นทางตัน ใช่ไหม ทางตันใช่ไหมไม่ใช่เป็นทางลงนะ เป็นทางลงหรือเปล่าเนี่ย ทางตันสิวะ ทางตันทางตันใช่ไหม ชี้ให้มันเป็นทางตันเฮ้ยมันมีทางขึ้นอีกแล้ววะ อย่างอย่างอันนี้เป็นชั้นเดียวกันอยู่ ทำนี่แม่งสับสนมาก โอเคอันนี้ทางตันครับเจอทางตันทันทีนะเราจะได้กลับ กลับไงนะ <laughs> โอ้วิ่งมาซะมั่วหมดเลย ต้องกลับไปตรงทางขึ้นเมื่อกี้แหละ เราจะโยนขนมปังได้นะ เศษขนมปังเนี่ย ช่วยเราได้นะ ทางขึ้นเนี่ยวะ เอ้ยนี่ไงทางขึ้น ถูกป่ะ ไม่ใช่ขึ้นไปทางเดิมโอเคอันนี้ทางถูกละ มี monster แสดงว่าเป็นทางที่เรายังไม่ได้มา งงเต็กเลยครับ ใครมันสร้างแผนที่อย่างนี้วะเนี่ย งงเลยฮะ เราต้องการทางตันนะ จะได้บีบให้เราไปทางเดียว อ๋ออันนี้น่าเจอบอสว่ะ เนี่ยเอ็น จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อุ๊ยอ๋อทางนู้นด้วยบอสบอสนะตรงนี้ทางตัน โอเคบอส นี่คือบอสของเรา มาทอน ก็มีแร่ เก็บให้หมดครับ อ่า คุ้มเลย อีกยี่สิบชั่วโมง reset อีกยาวต้องเอาให้คุ้มก่อนนะ รับสิทธิ์ของท่านให้ครบนะ ด้านนี้ โอเคจบแล้วครับ น่าจะหมดแล้วนะไม่มี ไม่มีเหลือแล้วมั้ง ถ้าเหลือมันจะเป็นสีฟ้าๆบน minimap ถ้ามันออกนอกจอเรามันจะเป็นสีฟ้าๆตรงขอบๆมันน่าจะหมดแล้ว ถือว่าเจ๋งมากครับวิ่งรอบเดียว ดูท่างงงหลงหลงแต่ยังไม่หลง แค่เกือบ ดันรู้สึกวิ่งง่ายกว่านี้นะ ดันหนึ่งรู้สึกมันจะวิ่งเป็นวงกลม โอเคมาแล้วครับอันนี้ก็แลก แลกของรางวัล
These halls will be great once more.
แลกของรางวัลก่อนเลย
Dwarves must fight for dwarves. These halls will be great once more.
เนี่ย เปิดเลยฮะไม่ใช่ต้องแลกกัน
May Durin return soon to his halls.
เนี่ย มีแลกกุญแจนะแต่เราเคยแลกกุญแจเปิดแล้วเปิดไม่ไม่ได้แลกเลยมันเป็นแบบเหมือนมันสุ่มอะแต่เราต้องการแลกไงมันไม่ได้แลก เพราะงั้นเราจะแลกเดี๋ยวเราจะแลกเป็นกล่องนี้แทนสคาฮาน คาซัสคานเดี๋ยวแลกกันต้องใช้หกเหรียญก็คือต้องผ่านทั้งสองดัน
If we are to find Mithril in Khazad-dûm, we will first have to deal with the orcs. We have seen naught of Durin's bane. Be wary if you journey into Moria. Stand and speak with me.
Yes.
The fate of Khazad-dûm hangs in the balance.
Now established in the twenty-first Hall,
อ่า นี่
the Iron Garrison has dispatched scouts to the Red Horn Roads in search of new sources of ore.
รู้สึกถ้า เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวามันก็จะ วนมาเจอกันแล้วมั้ง
In a small cleft along the region's southern borders, they have discovered Fulzahar, a small mine upon which many big hopes lie.
เหมืองอันนี้เป็นเหมือง เป็นเหมืองที่มีทั้งออกและกอบบิน อ่า ดีมากครับวิ่งง่าย วิ่งไปวงกลมไว้วิ่งไปวงกลม แจม ครบยังครบรอบแล้วเนี่ยนี่มาครบรอบแล้วถ้าเราวิ่งเลี้ยวซ้ายก็จะเจอทางออก ที่เมื่อกี้เราวิ่งเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมตาตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายขวา แต่ที่ทางลงอยู่ทางทางขวาเนี่ย ไป ครบแล้วก็ลงนี้ โป๊ะเข้าไป เฮ้ย มีแร่หลุดรอดเราไปหนึ่งอันนะ อย่าให้มัน พ้นมือเราไปได้ ต้องเอาทุกอัน ถ้าเป็นแร่ลิชเนี่ยมันจะได้ของเยอะ ปกติได้สองอันใช่ไหมแร่ลิชเนี่ยมาเต็มอยู่โอ้โหหกอันเลยนะ เอาวะ เฮ้ยอันนั้นทางลง เดี๋ยวเราขอวิ่งอ้อมก่อน เอาเฮ้ย ชั้นนี้เป็นทางตันเหรอวะ อันนี้อันนั้นเป็นทางลงไหมวะลองวิ่งทางนี้ก่อน อ๋ออันนี้ก็ทางตันโอเค ชึบ ชึบชึบ ไปครับลงล่าง โป๊ะเฮ้ยนี่นี่นี่แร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 ่ ต้องดูเรดาร์ด้วย ดูเรดาร์ไว้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เออดีมาเดินมาพร้อมกัน จะได้ยิงโครมทีเดียว เฮ้ย อ้าว ทำไมทูฟาวะ <laughs> แม่งบอกว่าอยู่ไกลเกินไปหยิบไม่ได้อะไรวะ ข้างหน้าชัดๆ โอ้ถังเยอะ ไหนเนี่ย อันนี้อ๋อวนรอบนึงก่อนมั้ง โอเคเราวนรอบนึง ไอ้นี่บอสแล้วนี่หว่า เปิดไปเลยหนึ่งดอก เก็บก่อน ห่วงเก็บแร่ครับอันนี้ห่วงไม่ได้ห่วงบอสนะห่วงเก็บแร่ นี่คือบอส ฆ่าเลยละกัน เอาทุกเม็ดนะตอนนี้ ไหนแร่ไหนเอาทุกเม็ด แต่ห้องบอสมันจะมีแร่เยอะหน่อยเออจะให้เป็นห้องพิเศษเนี่ยแร่เยอะ อย่าง อย่าง ก็เลี้ยวไปทางขวา เก็บให้หมด โอ้จะได้เยอะเนี่ย กี่อันแล้วเนี่ยแปดสิบหกอันแล้วเย้ เกือบร้อยแล้ว หมดยังวะ สีฟ้าหมดแล้วนี่ หมดแล้วมั้ง โอเคกดออกได้ครับ อันนี้ใช้เวลาไวกว่าเมื่อกี้อีกเพราะว่าทางมันไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่มันเป็นวงกลม อ่าเราก็จะเอาแร่งเราไปส่ง ส่งเมลไปให้กับตัวหนึ่ง เพื่อใช้ในการคราฟ เอารางวัล
The shadow of Mordor will not long fill the halls of Khazad-dûm.
อ่าจะได้อันนี้เป็นหก
The time has come to drive forth the orcs from our kingdom.
เหรียญ อันนี้ก็โยนทิ้งแล้วกัน
May Durin return soon to his halls.
เปิดฟิลเตอร์โยนเข้าไปปั๊บโยนทิ้ง อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วมั้งโยนไป อันนี้ได้ใช้เปล่าวะ อันนี้ต้องรอถึงมอเรียโยนเลยก็ได้ไม่ได้ใช้หรอก ก็ แลก แลกกล่อง
Dwarves must fight for dwarves.
นี่อันนี้มีทาซัสคานนะอันนี้เหมือนกันเปล่าวะ
May Durin return soon to his halls.
เหมือนกันว่ะเอามาแลก ทาซัสคานเปิด ปั๊บดูดิได้อะไร โยนของก่อนเดี๋ยวมันล้นอ่าโยนไป โยนทิ้งโยนทิ้ง อ่าเปิด กรึบโอ้โหของเยอะเว้ยต้องโยนเพิ่ม อันนี้โยนไปเลยก็ได้แม่งเกะกะมาโยนโยนให้หมด นี่อะไรโยนโยนโยนให้หมด โอเคครับ จัดระเบียบแล้วก็กดกรึบกรึบได้อะไรบ้าง นี่ไงได้แปดสคานะโอ้เจ๋งโอเคอันนี้ไม่เอาโยนไปได้แปดสคานะรวมกันเป็นเก้าสิบสี่แล้วเย้แล้วก็ได้อันนี้สามโอเคเนี่ยนี่เป็นการฟาร์มนะถ้าเราต้องการเช็คเวลาก็ง่ายๆก็กด raid R A I D raid แล้วก็ L O C K S คำสั่ง raid log ก็จะพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย instant to moon เนี่ย to moon ก็ยี่สิบชั่วโมงสี่สิบสามนาทีก็สี่สิบสามนาทีก็จะเป็นใช่เมื่อกี้เราคำนวณไว้แหละประมาณห้าโมงเย็นก็จะรีเซ็ตก็อันนี้อ่าฟุสซาฮาสองอันโอเคเป็นยี่สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงมาเก็บใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สั้นๆนะมาฟาร์มฟาร์มแร่ไปให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไป craft